ในเมื่อป้าเป็นผู้เปิดเรื่องนี้ในผู้ป้าเป็นในเมื่อว่าป้าเป็นผู้ที่กล่าวหาเราในเรื่องนี้ ป้าเอาหลักฐานประกันตัวสองแสนมาก่อนค่ะ นะ อิกุลาพร้อมสู้สู้กันเหมือนกฎหมายสู้กันเหมือนคดีไงคะนะป้าเอาหลักฐานที่กล่าวหาว่าเราประกันตัวสองแสนมาก่อน ถ้าป้าไม่ใช่อีตอแหล ถ้าป้าไม่ใช่อีที่มีสันดานโกหก ป้าเอาหลักฐานสองแสนมาก่อนนะคะ อย่ากล่าวหาคนอื่นลอยๆ ถ้าป้าเป็นคนที่ มีหลักการจริง ถ้าป้าเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีจริงๆ อย่ากล่าวหาลอยๆค่ะ อายุอานามมันรับประกันเกียรติมันรับประกันศักดิ์ศรีของคุณได้นะ นะ คุณไม่ใช่เด็กๆ ไม่ใช่เด็กอมมือที่จะมากล่าวหาใครลอยๆ นะ ประกาศว่ายังไงล่ะคะ อีสันดานตออีสันดานโกหกนะ แล้วมีความจำเป็นอะไรล่ะคะ ที่แม่ชมพู่จะต้องออกมาโกหกนะ ก็ในเมื่อประกันตัวห้าหมื่นก็ยังมีพี่ๆสนับสนุนซื้อของนะ ยังมีพี่ๆสนับสนุนช่วยทำบ้าน แล้วก็ยังมีทุกคนที่กอดที่ยังรักอยู่เสมอ กลุ่มพลังรักไม่เคยแตกนะคะ แล้วคุณเชื่อไหมว่าต่อให้กุลาประกันตัวเป็นล้านนะคะ จะไม่มีคนพี่ๆพลังรักคนไหนที่ทิ้งให้กุลาโดดเดี่ยวนะ
อืม เยี่ยมเลยเนาะ
ประเทศไทยเป็นประเภทประเทศที่เป็น มีกฎหมายแบบว่าใครคือผู้กล่าวหาผู้นั้นต้องแสดงหลักฐานนะนะคะ คงรู้ตัวแหละค่ะว่าตัวเองพูดถึงใครนะคะ พี่มาดามสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คุณที่พูดคุณรู้ตัวดีว่าคุณสื่อสารถึงใครใครที่เป็นผู้สูญเสีย พี่แตงโมพี่นิตยาใครที่เป็นผู้สูญเสีย ใครที่ประกันตัวห้าหมื่นใครที่ประกันตัวสองแสนนะคะ อยากให้ ดำพูดถูกใจคุณไหมคะหืม ป้าอยากให้ดำพูดถูกใจป้าไหมคะ เอาที่ถูกใจป้าไหม นะ เอาที่ถูกใจป้าไหมคะ ถ้าป้าอยากให้ดำ ประกันตัวสองแสนก็ได้นะคะ ถ้าป้าจะมีความสุข นะ เจ้สวัสดีค่ะ คนที่หูกลางอ่ะเรดาร์จับอย่างนี้เลยเจ้เชื่อว่าตอนนี้เขานั่งฟังตั้งแต่น้องยังไม่ขึ้นเก้าอี้เลยน้องยังไม่นั่งเลยค่ะ นะเขามารอตั้งแต่น้องยังไม่นั่งเก้าอี้เลย นั่นแหละ ก็สวัสดีป้าหูกลางด้วยนะคะเรดาร์สีด้านของป้าหูกลางมานั่งฟังด้วยนะคะ คืองี้ค่ะ อีดำแจ๊ะเนี่ย อีผู้สูญเสียเนี่ยนะคะ จะบอกว่าอย่างนี้นะคะ ในเมื่อคุณกล่าวหาว่าเรา ประกันตัวสองแสน ถ้าไม่ติดสันดานโกหกจริงๆป้าเอาหลักฐานมาเลยค่ะ นะ ถ้าป้าไม่ติดสันดานขี้โกหก ป้าเอาหลักฐานมาก่อนค่ะ อีกุลาพร้อมสู้ค่ะแม่ยานพร้อมสู้ค่ะพี่ทนายสมเกียรติพร้อมสู้ค่ะ นะ ในเมื่อป้าเป็นผู้เปิดเรื่องนี้ในผู้ป้าเป็นในเมื่อว่าป้าเป็นผู้ที่กล่าวหาเราในเรื่องนี้ป้าเอาหลักฐานประกันตัวสองแสนมาก่อนค่ะ นะ อีกุลาพร้อมสู้สู้กันเหมือนกฎหมายสู้กันเหมือนคดีไงคะนะป้าเอาหลักฐานที่กล่าวหาว่าเราประกันตัวสองแสนมาก่อนถ้าป้าไม่ใช่อีตอแหลถ้าป้าไม่ใช่อีที่มีสันดานโกหกป้าเอาหลักฐานสองแสนมาก่อนนะคะ อย่ากล่าวหาคนอื่นลอยๆถ้าป้าเป็นคนที่ มีหลักการจริงถ้าป้าเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีจริงๆอย่ากล่าวหาลอยๆค่ะอายุอานามมันรับประกันเกียรติมันรับประกันศักดิ์ศรีของคุณได้นะ นะ คุณไม่ใช่เด็กๆไม่ใช่เด็กอมมือที่จะมากล่าวหาใครลอยๆนะประกาศว่ายังไงล่ะคะ อีสันดานตออีสันดานโกหกนะ แล้วมีความจำเป็นอะไรล่ะคะที่แม่ชมพู่จะต้องออกมาโกหกนะ ก็ในเมื่อประกันตัวห้าหมื่นก็ยังมีพี่ๆสนับสนุนซื้อของนะยังมีพี่ๆสนับสนุนช่วยทำบ้าน แล้วก็ยังมีทุกคนที่กอดที่ยังรักอยู่เสมอ กลุ่มพลังรักไม่เคยแตกนะคะแล้วคุณเชื่อไหมว่าต่อให้กุลาประกันตัวเป็นล้านนะคะ จะไม่มีคนพี่ๆพลังรักคนไหนที่ทิ้งให้กุลาโดดเดี่ยวนะ ถ้าต้องใช้เงินมากขนาดนั้นจริงๆอ่ะ ทำไมล่ะคะเงินแสนที่พี่แนนให้มาถึงจะไม่หายไป นะ อันนี้พูดไว้เฉยๆนะคะต่อให้กุลามีเงินเป็นสิบล้านถ้าประกันหนึ่งล้านบาท หรือว่าไม่มีเงินสักบาทถ้าประกันหนึ่งล้านบาทก็จะบอกไปตามตรงค่ะ นะแม่ชมพู่ไม่มีสันดานขี้โกหกไม่มีสันดานขี้ตอแหลแล้วก็ไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องมาโกหกนะคะนะ ถ้าป้าไม่มีสันดานหยาบถ้าป้าไม่มีสันดานโกหกถ้าป้าไม่มีสันดานตอแหลเอาหลักฐานการประกันตัวสองแสนมาค่ะอีกุลาพร้อมเปิดแม่ยานพร้อมเปิดพี่ทนายพร้อมเปิดค่ะ มาค่ะป้ามานะ ผู้ใดกล่าวหาผู้นั้นต้องเอาหลักฐานมาแสดงค่ะ นะ อายุอานามมันค้ำประกันเกียรติค้ำประกันศักดิ์ศรีของป้าได้ถ้าป้าไม่ได้มีสันดานที่ขี้โกหกจริงๆแล้วป้าเอาหลักฐานมาก่อนนะคะพวกเราทุกคนพร้อมสู้พี่น้องของพลังรักพร้อมสู้ค่ะ ใครเชื่อมั่นแม่สาบ้างคะใครเชื่อมั่นในตัวแม่สาบ้างว่าสิ่งที่แม่สาพูดสิ่งที่แม่ยานพูดพี่ทนายพูดมันเป็นความจริงนะคะ คุณย้อนไปดูนะว่าคดีฆ่าคนตายเขาประกันตัวเท่าไหร่ นะคะ อยากให้กุลาย่อยยับเข้าใจค่ะอยากให้เรา อับปีอับปางเข้าใจค่ะอยากให้เราอับปางอยากให้เราย่อยยับอยากให้เราสิ้นเนื้อประดาตัวเข้าใจค่ะความเกลียดชังของคุณที่มีต่อเราเราเข้าใจเข้าใจจิตใจคุณค่ะว่าคุณเกลียดชังคุณอยากให้เราย่อยยับคุณอยากให้เราไม่เหลืออะไรเลยเข้าใจค่ะเข้าใจตรงนี้ นะ แต่การกล่าวหาหยาบคายแล้วก็พูดลอยๆโดยไม่มีหลักฐานอะไรเลย มันจะไม่ดูด้อยค่าตัวเองไปหน่อยเหรอคะ นะ การอยากเอาชนะนะคะถ้าอยากเอาชนะมากเกินไปอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะขาดสติ พูดจาไม่มีหลักการกล่าวหาลอยๆชอบแบบหยาบ ดำก็จัดหยาบได้ค่ะชอบแบบมีหลักการก็จัดได้นะคะ คุณให้เกียรติเราเราก็ให้เกียรติคุณคุณไม่ให้เกียรติเราเราก็ไม่ให้เกียรติคุณนะคะ ใครเกิดก่อนเกิดหลังมันไม่เกี่ยวหรอกค่ะ เอาหลักฐานมาสิคะ นะ ถ้าไม่มีหลักฐานการประกันตัวสองแสนที่เป็นชื่อของแม่น้องชมพู่จริงๆขอเรียกหมานะคะ นะ ขอเรียกหมา นะ อายุขนาดนี้พูดลอยๆอ่ะ เอามาจากไหนคะมองหน้ามองหลังแล้วไปหยิบอวตารไหนมาล่ะไปหยิบใครเป็นคนพูดส่งข่าวมาไปหยิบไหนมาล่ะคะ นะ คุณลั่นไว้แล้วคุณพูดไว้แล้วถ้าคุณไม่มีหลักฐานที่ว่าแม่สา ประกันตัวสองแสน ขอเรียกหมานะ แก่ก็ช่างอ่ะไม่สน นะ พี่เตหวัดดีค่ะ ไม่ได้โกรธนะคะแม่สาพูดเนี่ยไม่ได้โกรธแต่อธิบายด้วยความเป็นมนุษย์จริงๆด้วยความเป็นคนที่เป็นคนเหมือนกันไม่ต้องวัดอายุ ไม่ต้องวัดศักดิ์ศรีอะไรกันหรอกค่ะ นะวัดกันแค่ความเป็นมนุษย์ก็พอวัดกันแค่ความเป็นคนก็พอ อายุไม่ต้องสนนะคะ คนเหมือนกันนี่แหละวัดกันแค่คน นะ ไม่มีเหตุจำเป็นที่สาวิตรีจะต้องไปโกหกใครว่าประกันตัวห้าหมื่นไม่มีเหตุจำเป็นที่สาวิตรีต้องไปโกหกใครว่าป่าไม้เขาเรียกค่าสินไหมเท่าไหร่ ไม่มีอะไรจำเป็นเลย นะคะ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปพูดอย่างนั้น ในเมื่อคุณกล่าวหาเราคุณกล้าเอาหลักฐานมาฟาดหน้าเราไหม เอามาฟาดหน้าอีดำสิเอามาฟาดหน้าแม่ชมพู่สิคุณกล้ากล่าวหาเรานะคะ เราพร้อมสู้ ถ้าคุณไม่มีหลักฐานมานะคะ ให้เวลาคุณหนึ่งปีเต็มไปหาหลักฐานมาเลยค่ะ สามร้อยหกสิบห้าวันไปหามาค่ะ หลักฐานการประกันตัวสองแสน ไม่ให้หรอกสามวันห้าวันค่ะ ฉันให้คุณไปเลยหนึ่งปีเต็มนะ ไปหามาเลยสามร้อยหกสิบห้าวัน คุณจะสามารถหาหลักฐานอันนี้มาได้ไหมนะ เพื่อเอามาแก้ เอามาล้างคำพูดที่อีกุลามันกล่าวหาคุณนี่ไง อีกุลามันย่ำยีเกียรติคุณนี่ไง นะ พูดจาเนี่ยแทบจะไม่ใช่ภาษาของคนที่ผ่านโลกมามากนะคะ เอาหยาบคายนำ สันดานขี้โกหก สันดานอย่างนั้น สันดานอย่างนี้ ให้มันรู้กันค่ะว่าใครที่มันสันดานขี้โกหกนะ อย่าแก่กะโหลกกะลานักเลย ถ้าคุณไม่เอาหลักฐานมาแสดงนะคะ ว่าอีกุลาอีแม่ชมพู่เนี่ยมันประกันตัวสองแสน คุณคือสันดานอีขี้โกหกค่ะ แก่กะโหลกกะลา แก่ไม่มีเกียรติ คุณให้เกียรติ เอฟ ซี คุณด้วยนะคะ ถ้าคุณไม่มีหลักฐานการค้ำประกันการประกันตัวสองแสนมา ถือว่าคุณไม่ให้เกียรติ เอฟ ซี คุณ คุณหลอกลวง เอฟ ซี คุณนะ คุณคืออีขี้โกหก คุณคือสันดานตอแหล คุณคือสันดานโกหกค่ะ พูดแล้วต้องทำให้ได้นะคะ ไปเอาหลักฐานสองแสนมา ไปเอาหลักฐานการประกันตัวสองแสนมา ถ้าคุณไม่เอามาคำพูดพวกนั้นคือการด่าตัวคุณเอง คือการดูถูกดูหมิ่นตัวคุณเอง แล้วก็ดูถูก เอฟ ซี ของคุณเองที่เชียร์คุณนะ คำพูดทุกประโยคที่คุณพูดนะ ทุกคำกล่าวหาที่คุณกล่าวหาแม่ชมพู่ คุณด่าตัวเอง ถ้าคุณไม่มีเอกสารไม่มีหลักฐานการค้ำประกันตัว การประกันตัวของแม่สาสองแสนนะคะ คลิปนั้นของคุณ คุณด่าตัวคุณเอง คุณประจานตัวคุณเองว่าคุณเป็นคนสันดานโกหกนะ นั่นแหละค่ะ สาวิตรีไม่มีอะไรจะเสียหายหรอกค่ะ ไม่ว่าจะประกันตัวห้าหมื่นหรือต่อให้ประกันตัวหนึ่งล้าน ก็ไม่มีอะไรเสียหายค่ะ ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนทุกอย่างเลย เป็นไปตามลำดับ คดีก็คือคดีนะ ดำเนินไปตามขั้นตอน เราตกเป็นผู้ต้องหา เราตกเป็นผู้จำ เป็นจำเลย เราต้องมีทนาย เราต้องประกันตัว แม่สาไม่เคยปกปิด เอฟ ซี ค่ะ มีคดีนะ เจ้าหน้าที่ลงสวนนะ เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ แม่สากำลังเผชิญสิ่งนี้นะ แล้วเราก็จะต้องเดินไปตรงนี้ เราต้องเดินไปตรงนี้ วันนี้แม่สามีนัดนะ เอฟ ซี นะ นะ เราจะต้องไปอย่างนี้ เราต้องประกันตัวแล้วนะ ประกันตัวเท่าไหร่ แม่สาไม่เคยปกปิด เอฟ ซี แล้วก็พูดในสิ่งที่จริงทุกอย่าง ในเมื่อคุณกล่าวหาเราหาหลักฐานมาให้ได้ ถ้าคุณหาหลักฐานสองแสนมาไม่ได้ คุณคือหมานะคะ สาวิตรีกล้าประกาศตรงนี้เลยนะ ถ้าคุณหาหลักฐานมารับประกันมาค้ำประกันปากคุณมาค้ำประกันปากคำพูดของคุณไม่ได้ คุณคือหมาค่ะหมาตัวหนึ่งนี่แหละ หมาแก่ๆนะ หามาให้ได้ หามาไม่ได้ คุณคือหมา ข้อหาโทษฐานที่กล่าวหาสาวิตรีค่ะ คุณกล่าวหาแม่ชมพู่ค่ะ ยัดเยียดความเป็นคนสันดานโกหกให้แม่ชมพู่ค่ะ ถ้าคุณหาหลักฐานนี้มาไม่ได้ คุณนั่นแหละคือสันดานโกหก คุณนั่นแหละที่หลอกลวง เอฟ ซี แล้วคุณไม่ให้เกียรติ เอฟ ซี คุณเลย กล่าวหาเราอย่างรุนแรง ใช้คำพูดที่หยาบคายรุนแรงนะคะ ไม่ให้เกียรติหน้าตัวเอง ไม่ให้เกียรติอายุตัวเอง ไม่ให้เกียรติ เอฟ ซี ตัวเองนะ